ไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่าเป็นดูกทับเส้น พอผ่าตัดเสร็จแล้วแขนขาสองข้างนี่ไม่รู้สึกเลย
นายพิชัยเตตะสัง ผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่จังหวัดตาก ต้องกลายเป็นผู้ทุพพลภาพตลอดชีวิตด้วยโรคกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท
ประกันสังคมก็ดูแลดีทุกอย่างครับ ถ้าประกันสังคมให้ สิทธิ์ ทุกเดือน เดือนละ 6,199 บาท ตลอดมาครับ
นับเป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะอยู่ในความทรงจำของนายพิชัยตลอดไป เมื่อนายบุญสงค์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม มอบหมายให้นางอุศนีศิลปศรผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคม พร้อมคณะ ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประกันตนทุพพลภาพ ภายใต้โครงการสปส.มอบสุข
ในวันนี้นะคะเราได้ลงพื้นที่มาเยี่ยมคุณพิชัยเปตสังค่ะ โดยท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะท่านบุญสงค์ทัพชัยยุทธนะคะ ท่านได้มีนโยบายในการที่จะดูแลผู้ประกันตนทุพพลภาพเสมือนเป็นครอบครัวประกันสังคม โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ
อยากจะ ให้เพื่อนๆมา ทำประกันสังคม อย่างผม ทุกๆคนเลยครับ